เป็นร้านอาหารทั่วไปของภาคกลางทำทานกันเราชาวบ้านชาวบ้าน
อ่าก็เป็นอาหารไทยเลยใช่ไหมครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ครัวบ้านจิบนะครับอยู่ใกล้ๆกับมอธรรมศาสตร์เลยเนาะวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะฮะจากคุณแม่เนาะมาถ่ายรีวิวที่ร้านนะครับอยากจะให้คุณแม่นะครับช่วยแนะนำร้านหน่อยว่าเป็นร้านอาหารประเภทไหนนะครับ
จ้ะ เป็นร้านอาหารทั่วไปของภาคกลางทำทานกันเราชาวบ้านชาวบ้าน
อ่าก็เป็นอาหารไทยเลยใช่ไหมครับปกติแล้วอะครับแม่ใช้เครื่องเนี้ยปั่นเตรียมซอยอะไรบ้างเหรอครับในแต่ละวัน
จ้ะ ซอยตะไคร้วันละ5 โล
<laughs> โอ้โหเยอะอยู่
ไว้ทำลุยสวนทอดมันปลากายก็4 โลก่อนตำจะตำได้แค่2 โลเองจะเมื่อยแขนแล้ว
อ๋อ เมื่อยใช่ไหมครับพอ
พอเห็นเครื่องนี้นวดนวดได้ก็เลยเพิ่ม
เอ เพื่อทำเยอะมากขึ้นใช่ไหมครับจากสองก็กลายเป็นสี่ที่ผมเห็นในครัวเมื่อกี้เราปั่นเป็นพริกเผา
จ้ะ แล้วก็ น้ำพริกเผาไว้ทำลุยสวน
อ่า
น้ำยำลุยสวนยำถั่วพูอะไรก็ใช้น้ำพริกเผา
อ๋อเป็นสูตรของทางร้านเลยใช่ไหมครับก่อนหน้าที่แม่จะได้ใช้เครื่องปั่น
ค่ะ
Marvel X ตอนนี้คือแม่เตรียมของยังไงบ้างนะครับ
ใช้ตำเอา
เอานั่งตำนั่งหั่นนั่งซอยเองใช่ไหมครับ
จ้ะซอยตะไคร้ก็จะเมื่อยมากเลยตำทอดมันก็เมื่อย
<laughs> มันแข็งเนาะแม่เนาะคือนอกจากตำแล้วแม่ได้แบบว่าใช้เครื่องอะไรอย่างอื่นมาก่อนไหมหรือว่าเปลี่ยนมาใช้ Marvel เลยหรือ
อ๋อเคยใช้ แล้วแรงปั่น
มันน้อย
ปั่นของเหนียวแล้วมัน
อ่า
พังไว
<laughs> อ๋อครับผมแล้วก็มีการตำการหั่นอะไรปกติใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
พอนี้ก็ได้เปลี่ยนมา
เปลี่ยนมาใช้อันนี้เลย
อ๋อก็สะดวกขึ้นเร็วขึ้นใช่ไหมครับ
ร่นเวลาได้ประมาณ2 ชั่วโมงเตรียม
อ๋อ
จากเมื่อก่อน3-4 ชั่วโมง
เปิดร้านกี่โมงนะคะ
เปิดร้าน10 โมง
อ๋อเปิดร้าน10 โมงก็คือเตรียมตั้งแต่6 โมงเช้า
จ้ะ
อ๋อก็คือลดเวลาไปได้เยอะก็เปิดได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ลด ก็ไม่ต้องเร่งมาก
อ่า
แล้วก็ประหยัดเวลาขึ้นทำได้หลายอย่าง
แม่ใช้เครื่องนี้มานานหรือยังอะครับผม
น่าจะ3 ปีได้แล้วมั้ง
สามปีกว่าประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อ่า เครื่องที่สองแล้ว
อ๋อเครื่องที่สองแล้วใช่ไหมครับ
ร้านบ้านจิกค่ะอยู่ด้านข้างมหาลัยธรรมศาสตร์หลักศูนย์รังสิตเปิด10 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นหยุดวันเสาร์
หยุดทุกวันเสาร์วันเดียวใช่ไหมครับใครผ่านไปผ่านมานะครับอยากลองมาทานนะฮะก็สามารถมาได้นะบอกเลยว่าอร่อยถูกใจแน่นอนราคาดีด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณแม่ขอบคุณครับ